สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านณ Saranrom ของสะสมนะครับซื้อขายเหรียญถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับช่องทางติดต่อทางร้านนะครับเหมือนเดิมนะครับ Line ID 0954124443 นะครับส่งรูปเหรียญมาสอบถามราคากันได้นะครับที่ Line ID นี้นะครับถ้าเหรียญของท่านมีเหรียญที่ตรงตามที่ทางช่อง ของผมนะครับประกาศรับซื้อนะครับก็วันนี้ก็มารีวิวเหรียญนะครับพอดีมี สมาชิกนะครับที่ดูทางช่อง YouTube นี่แหละครับก็น้องเขาบอกว่าติดตามผมอยู่บ่อยๆนะครับคลิปของผมที่ทำ ลงในช่อง YouTube แล้วก็โชคดีด้วยนะครับที่อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับก็คืออยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่น้องเขาก็เอาเหรียญมาแบ่งให้นะครับ มีทั้งหมดนี่นะครับ ชุดนี้นะครับรับเงินไปนะครับ เกือบหมื่นนะครับเพื่อนๆดูนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับให้ดู ศึกษาความรู้เรื่องเหรียญนะครับว่าตัวไหนมีราคานะครับแล้วเราก็สังเกตก่อนใช้เราก็มีโอกาสพบเจอเหรียญพวกนี้นะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้ เป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนอยู่ในระบบหมุนเวียนของเรานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ น้องท่านนี้นะครับเอามาแบ่งให้ผมถึงหน้าร้านเลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ รับเงินไปก็เฉียดเฉียดหมื่นนะครับก็ มาดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆก็ จะได้เอาไปค้นหาแล้วก็เก็บสะสมหรือว่าเก็บไว้เผื่อเราจำเป็นต้องใช้เงินเราสามารถขายได้ทันทีนะครับเหรียญในกลุ่มนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนับดูก่อนนะครับชุดนี้ก็ นะครับ10 20 30 40 41 บาท 41 บาท มูลค่าหน้าเหรียญ41 บาทนะครับรับเงินไปทั้งสิ้นนะครับ 8,150 บาทนะครับผมก็ก่อนต้นคลิปผมก็ขึ้นสลิปให้ดูแล้วนะครับยอดซื้อขายกันที่ผมโอนให้น้องเขานะครับก็ชุดนี้นะครับ 8,150 บาทก็เกือบเกือบหมื่นนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับที่มีราคาน่าสะสมแล้วก็เป็นของสะสมที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้โดยง่ายนะครับนี่นะครับก็เหรียญแรกนะครับก็เป็นเหรียญ10 บาท นะครับก็อาจจะดูธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าดูร่องรอยตรงนี้นะครับเหมือนคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับนี่นะครับ แล้วก็ร่องรอยตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเหรียญบล็อกเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับก็คลิปนี้ผมแจ้งอีกนิดนึงผมมารีวิวก่อนนะครับผมไม่ เจาะจงราคาว่าแต่ละเหรียญราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปย่อยอีกสักครั้งหนึ่งผมมารีวิวแค่ว่าเหรียญชุดนี้41 บาทรับเงินไป 8,000 กว่าบาทเกือบหมื่นเนี่ย มีเหรียญอะไรบ้างนะครับก็เหรียญแรกนะครับเหรียญ10 ปี 32นะครับมีร่องรอยการเคลื่อนอยู่นะครับ ขอบนอกนะครับมีล้นมาด้านในนะครับแสงมันสะท้อนไม่แน่ว่าเห็นหรือไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็พอสังเกตได้นะครับ อันนี้ก็1เหรียญ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนเช่นกันนะครับปี32นะครับตัวนี้จะล่องรอย ออกมาค่อนข้างชัดเจนหน่อยนะครับเหรียญกลุ่มนี้เป็นเหรียญ Error Coin นะครับที่ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับ นี่นะครับเพราะว่าลักษณะมัน error ชัดเจนนะครับขอบนอกล้นมาด้านในนะครับ สีขาวล้นมาไส้ด้านในนะครับมันลักษณะการล้นจะแตกต่างกันไปนะครับ ล้นมากล้นน้อยก็มีผลต่อราคาด้วยเช่นกันนะครับอันนี้2เหรียญแล้วนะครับแล้วก็ ดูเหรียญนี้นะ1บาท นี่นะครับ1บาทปกติทางร้านจะรับซื้อแค่ปีพศเดียวนะครับปีพศ 2529 กับ อีกหนึ่งชนิดที่ทางช่องรับซื้อก็คือเหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับอันนี้คือ1บาทพระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับ สังเกตง่ายๆครับเพื่อนๆหยิบขึ้นมาแล้วก็หมุนเนี่ยนะครับ พระเศียรตรงมีทั้งรัชกาลที่9และรัชกาลที่10นะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็1เหรียญก่อนแล้วก็ คลิปนี้ผมทำคลิปเมื่อเนี่ยครับวันที่22มกราคม22มกราคม2565นะครับก็ได้มา1เหรียญแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะได้พระเศียรตรงเนี่ยนะครับเข้ามาอีก1เหรียญนะครับก็ FC ส่งมานะครับจากอุดร เหรียญต่อไป5บาทนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือยอดนิยมนะครับพบเจอบ่อยนะครับ5บาทปี2546นะครับ นี่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับ5บาทดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ตัวติดลำดับที่2นะครับ ตัวนี้จะพบเจอกันบ่อยนะครับผมจะซื้อได้บ่อยทั้งขายหน้าร้านทั้งส่งมาขายทั้งวิ่งไปซื้อในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่นะครับ ก็ดูแล้วก็จดจำไว้นะครับเพื่อนๆว่าเหรียญตัวไหนมีราคานะครับสำหรับนักสะสมเลือกที่จะเก็บก็ เหรียญกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มหลักๆนะครับที่แนะนำให้เก็บนะครับ เพราะว่าขายออกได้อย่างแน่นอนนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ได้มาวันนี้นะครับเหรียญ10 บาท นี่นะครับ 2531 นะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่ได้มาในชุดนี้นะครับที่ น้องเขาเอามาขายที่หน้าร้านนะครับ นี่นะครับ ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ซื้อขายกัน พบเจอกันพูดคุยกันได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ เหมือนที่เคยทำมาก็คือต้องส่งเหรียญมาให้ผมตรวจสอบก่อนนะครับนี่นะครับแล้วก็อีกเหรียญตัวนี้แพงสุดนะครับ ตัวติดลำดับที่1นะครับของเหรียญ5 บาท ปี 2540 นะครับ นี่นะครับ เหรียญ 5 บาททางช่องผมรับซื้อแค่ 2 ปีพศนะครับ คือปี 40 กับ 46 นะครับ นอกเหนือจากนี้ยังไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าผมจะเน้นเหรียญที่ได้รับความนิยมในกลุ่มซื้อขายนะครับ ซื้อง่ายขายเร็วนะครับ นี่นะครับ ก็ถ่ายกลางคืนแสงมันอาจจะสะท้อนสักหน่อย เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิป ไม่ใช่พยายามผมจะทำคลิปต่อไปที่ว่าจะถ่ายตอนกลางวันเพื่อให้เห็น รายละเอียดชัดเจนกว่านี้นะครับ ถ่ายกลางวันแสงธรรมชาติจะโอเคนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไฟของผมมันสะท้อนเกินไปนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ได้ พูดคุยกับ สมาชิกท่านนี้เรียกว่า FC แล้วกัน FC ท่านนี้แล้วกันนะครับ น้องท่านนี้ก็อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ น้องเขาก็โอเคเป็นนักสะสมนะครับ แล้วก็ เขาเก็บตัวที่ว่าแบบเนี้ยเหมือนกับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับนักสะสมนะครับ อยากให้มีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับ หาแนวทางของตัวเองให้เจอก่อนนะครับ ก่อนที่จะเก็บเหรียญหรือว่าสะสมนะครับ หาแนวทางให้เจอเราจะเก็บเหรียญเพื่อสะสมหรือเราจะเก็บเพื่อขายในอนาคตนะครับ ก็หาแนวทางให้เจอแล้วก็เลือกเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าไม่แน่นะครับว่าในอนาคตวันหนึ่งที่เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เหรียญสามารถช่วยแก้ขัดช่วย เราได้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญในกลุ่มที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย แล้วก็มีสถานที่รองรับรับซื้ออย่างจริง ๆนะครับ ก็ทางช่องผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ เพื่อนๆราคาก็มาคุยกันนะครับ นี่นะครับ รายการหลักๆที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหลักๆนะครับ เหรียญบางทีเหรียญ ย่อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบล็อกเคลื่อนเหรียญบาทบล็อกเคลื่อนเหรียญ10เคลื่อนนิดๆไม่มีสระอูอะไรพวกนี้คือผมไม่ได้รับซื้อ ผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อนะครับ ต้องขออภัยกับเพื่อนๆที่ส่งรูปมาด้วยนะครับ เพื่อนๆก็คงต้องส่งรูปไปขายกับ ช่องที่ทำคลิปเหล่านั้นนะครับ ผมก็ขอแจ้งไว้นิดนึงนะครับว่าผมจะทำคลิปแนวนี้นะครับ ผมจะรับซื้อแนวนี้การันตีช่องผมรับซื้อเองนะครับ เพื่อนๆไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขาย ไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายก็ ส่งมาขายกับผมได้นะครับ ผมการันตีรับซื้อให้นะครับ ในราคาที่ผมกำหนดไว้หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการสูงกว่านั้นก็ มาคุยกันก่อนนะครับ มาคุยกันได้นะครับ ราคาไม่ตายตัวนะครับ ถ้าว่ามีความจำเป็นต้องขาย ผมก็ ถ้าช่วยได้ก็ช่วยกันนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับกับเหรียญ ที่ซื้อได้วันนี้น้องชายท่านนี้นะครับเอามาแบ่งปันถึงที่ร้านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกันมูลค่าหน้าเหรียญครับ10 20 30 40 41 บาท41 บาทตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่สังเกตเอาไปใช้หยอดตู้โทรศัพท์เอาไปซื้อของเอาไปหยอดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเพื่อนๆก็จะได้แค่41 บาทแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้ว เพื่อนๆจำเพื่อนๆมีความรู้นะครับสังเกตก่อนใช้นะครับจาก5 บาทนะครับพลิกดูสักนิดเป็นปีพศยอดนิยมหรือเปล่านะครับเพิ่มมูลค่าให้กับเหรียญได้ทันทีนะครับก็ เล็กๆน้อยๆครับกับวันนี้นะครับ41 บาท รับเงินไป 8,150 บาทก็ เกือบหมื่นนะครับวันนี้นะครับก็โอเคนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้ซื้อขายกับน้องเขานะครับก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆมีอะไรประมาณนี้นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ Line ID 0954124443 นี่นะครับทาง Line นะครับเน้นติดต่อทางช่องทาง Line นะครับเพราะว่า จะไม่ตกหล่นนะครับถ้าเป็น Facebook เพื่อนๆส่งแชทเข้าไป ในแชท Facebook อาจจะไม่แจ้งเตือนนะครับอาจจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมต้องไปค้นบางทีผมไม่ได้มีเวลาไปค้นตรงนั้นจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่งไลน์มานะครับผมจะตอบกลับแน่นอนแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามีข้อความเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผมทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับ Line ID 0954124443 นะครับก็วันนี้มารีวิวนะครับว่าเหรียญมีมูลค่านะครับแล้วก็ทางช่องรับซื้อจริงๆนะครับตามทุกรายการที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพยายามทยอยทำคลิปชี้แจงราคาแต่ละเหรียญให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รู้กันนะครับก็ได้เวลาครับ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะทำคลิป5นาทีตอนนี้ น่าจะ11นาทีแล้วนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องเล็กๆนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับผู้ติดตามยังไม่เยอะนะครับหลักพันก็แต่ว่าซื้อจริงแน่นอนครับผมพยายามเน้นให้ความรู้กับเพื่อนๆมากที่สุดนะครับแล้วก็เน้นรับซื้อเหรียญนะครับมีก็ ทักผมมาได้นะครับนี่นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ